เพียงครั้งเดียวในรอบปีค่ะที่พระรูปพระเยซูในโบสถ์วัดซังตราครูสจะได้รับอัญเชิญลงจากไม้กางเขน ขั้นตอนสำคัญคือการถอดตะปูจากพระหัตถ์และพระบาทจำลองเหตุการณ์ครั้งพระเยซูถูกตรึงจนสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และโยเซฟแห่งอริมาเทียผู้เป็นสาวกมาขอรับพระศพไปฝังค่ะ พระรูปพระเยซูเปรียบได้กับพระศพถูกเชิญไปรอบโบสถ์ล้อมรอบด้วยคริสตศาสนิกชนและลูกหลานในชุมชนกุฎีจีน หัวใจสำคัญในพิธีค่ะคือการระลึกถึงพระผู้เสียสละไถ่บาปให้กับมวลมนุษย์ค่ะ พิธีถอดพระเป็นพิธีในนิกายโรมันคาทอลิกพบในสเปนและโปรตุเกสสอดคล้องกับประวัติศาสตร์ของชุมชนกุฎีจีนที่มีบรรพบุรุษเชื้อสายโปรตุเกสอพยพจากกรุงศรีอยุธยาเมื่อครั้งเสียกรุงครั้งที่สอง โดยปัจจุบันสายตระกูลต่างๆในชุมชนยังคงร่วมแรงร่วมใจกันจัดพิธีขึ้นค่ะ
คนในชุมชนซึ่งของเราเป็นต้นตระกูลโปรตุเกส 17 นามสกุลแรกที่มาอยู่ที่นี่นะคะ เราก็จะมีการแบ่งหน้าที่ของแต่ละตระกูลเนี่ยมาช่วยกันทำงาน เราก็เลยหลงเหลือการวัฒนธรรมอันเนี้ยซึ่งบรรพบุรุษได้สืบทอดมาให้เรา ให้ลูกหลานได้ ปฏิบัติต่อ แต่ละตระกูลที่มีหน้าที่แตกต่างกัน อย่างพวก ฉากแสงสีเสียงนี่ก็จะเป็นตระกูลของสรกุล แล้วก็ตระกูลต่างๆที่ทำเรื่องผ้าห่มห่มพระศพ แล้วก็ดอกไม้ที่เห็นร้อยก็คือตระกูล เจริญสุขนะคะที่เราเห็นเหมือนกับว่าถ้าเรามาตรงนี้เราจะเห็นการแบ่งหน้าที่ทำงานกัน
ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดพิธีถอดพระต้องขาดช่วงไป2ปีค่ะก่อนกลับมาจัดเมื่อปีที่แล้วหัวใจสำคัญเรื่องความศรัทธายังคงเดิมเช่นเดียวกับความเป็นพื้นที่เรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของวัดซังตราครูสโดยปีนี้มีนักศึกษามาร่วมชมเก็บเกี่ยวความรู้รวมถึงอัตลักษณ์ที่หลากหลายของย่านฝั่งธนค่ะ
ด้วยความที่ว่าพวกหนูเป็นชาวพุทธใช่ไหมคะพวกหนูก็จะรู้แค่ผิวเผินว่าคริสต์เนี่ยเขามีพิธีกรรมอะไรบ้างอย่างเช่นก็จะมีศีลล้างบาปหรือว่าพิธีสารภาพบาปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพวกหนูอะไม่เคยเห็นพิธีที่มันเป็นถอดพระแบบนี้มาก่อนคือตอนแรกเนี่ยพวกหนูก็คิดว่ามันเป็นพิธีกรรมของพุทธเนาะแต่พอเรามา research ดีๆจนมาถึงตรงเนี้ยเขาก็เลยรู้ว่าเออมันเป็นพิธีกรรมของคริสต์ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่พวกหนูไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนพวกหนูเลยเลือกที่จะมาศึกษาพิธีกรรมนี้ค่ะ
สำหรับคืนนี้จะเป็นวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะวันที่พระเยซูเจ้าทรงถูกฝังไว้ในคูหาถือเป็นวันแห่งการพักผ่อนของพระคริสตเจ้ามีพิธีกรรมสำคัญที่วัดซังตาครูสคือพิธีเสกน้ำเสกไฟ ส่วนวันอาทิตย์ปัสกาหรือวันที่พระเยซูกลับฟื้นคืนพระชนชีพถือเป็นวันสมโภชสำคัญค่ะหากหัวใจคือการระลึกถึงความมีชัยของพระองค์เหนือความชั่วร้ายและความตายเป็นดั่งชีวิตมนุษย์ที่ยังคงมีความหวังค่ะ